โอเค พร้อมพร้อม พร้อมเนาะ พี่เอกคะใน ในวันแห่งความสูญเสียเมื่อคืนนี้เราก็เพิ่งแบบว่าแยกกันกับลูกชาย
ครับใช่ครับพอผมถ่ายงานคือมันหนุ่มน่าสงสัยหรือว่าเมื่อเมื่อคืนเนี่ยเขาต้องไปถ่ายอีกที่หนึ่งนะแล้วก็ไปคนละคนจังหวัดเลย
ค่ะ
แต่อันนี้เขาเหนือบอกพ่อผมผมไปถ่ายด้วยผมอยากไปถ่ายกับพ่อ เออก็มาลงมามามาถ่ายกับพ่อมา
ค่ะ
พอได้เจอกันนะเขาก็คุยกันผมก็มองลูกหน้าดำๆแต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นด้วยแสงเพราะว่าเราถ่ายรายการในวัดในป่าช้าเนี่ยมันไม่มีแสงไฟอลังการเลยมันก็ดูมืดๆเนี่ยไปไม่ได้แสงมันมืด เราคิดอย่างนั้นพอเราถ่ายเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยเราก็คุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแม่สอดนะถ่ายรีบกลับบ้านกันแล้วก็แล้วก็ พอเอ่อถึง ผมกลับบ้านแล้วก็นอนนะพอนอนพอนอนปุ๊บเนี่ยมีสายจากภรรยาเขาโทรเข้ามาว่าอาร์มรถชน นะผมก็ตอนแรกก็ชั่งใจว่ามันมันไม่รู้ว่าหนักหรือเบาไม่อยากติดโบดีพาย ก็แต่ที่เราต้องต้องรีบไปที่เกิดเหตุว่าเป็นยังไงไปดูลูก พอประมาณไม่ถึงห้าทีโทรมาอีก ทีนี้เสียงร้องไห้เนี่ยคือไม่พูดไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียวพูดไม่ได้ผมรู้ว่าลูกเป็นอะไรรู้เลยแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าสภาพมันจะขนาดนั้นเรา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะคะกับน้อง
คือลูกอ่ะเขาจะไปหาญาติคนหนึ่งที่คนนั้นเขาเป็นเอ่อมาจากต่างประเทศแล้วก็ดูคิดถึงกันเขาเคยเคยอยู่กันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาคิดว่าเขายังไม่ง่วงเขาจะขับไปในในข้อความที่เอ่อเอ่อพี่สิบล้อได้บอกว่ามีการแข่งกันผมขอแก้ข่าวนะครับผมขอยืนยันเลยว่าไม่ได้มีการไม่ได้มีการเอ่อไม่ได้มีการแข่งแต่อย่างใดเพราะว่าไปกับน้องอีกคนหนึ่งนะซึ่งน้องอีกคนนึงไอ้อ้วนๆเขาไอ้นั่นขับรถขี้กลัวมากแต่เหมือนกับว่าลูกเราอ่ะเขาขับรถไวอยู่แล้วเขาเป็นหัวบิ๊กไบค์เขาหันมามองยิ้มให้แล้วเหมือนว่าทิ้งหายไปก่อนอะไรเงี้ย ไปแล้วก็ขับเขาไปเรื่อยๆตามไปแล้วเขาได้ยินเห็นโค้มข้างหน้าแล้วแบบว่าเห็นไฟลุก
จริงๆรถคันนี้เพิ่งซื้อมาด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือที่มี
ครับ
รถคันนี้เพิ่งได้มาด้วยใช่ไหม
ครับเพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่ครับผมพอมาขับแล้วมาหาผมผมก็บอกว่าอาร์มมันใจเย็นๆลูกมันรถมันแรงนะถ้าซื้ออย่างเงี้ยมันเหมือนขับลงนะลูกบอกไงก็ใจเย็นหน่อยเขาบอกอย่างงี้แต่ว่าผมเตือนแล้วทีแล้วก่อนเขาตายอ่ะเตือนแล้ว
แสดงว่า
เพราะว่า
พี่เอ๋ยืนยันว่าไม่มีการแบบ
ครับ
แข่งรถ
แข่ง
ไม่มีการแข่งแน่นอนครับแต่ว่าผมผมอาจจะคิดว่าพี่พี่พี่เอ่อพี่ที่ขับสิบแปดล้อถ้าอาจเขาอาจจะได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ที่มันมันดังพอรถมันมันเสียงมันดังท่อมันดังอยู่แล้วมันปูดมาเนี่ยใช่ไหม เขาได้ยินเสียงเขาคิดว่าแข่งแต่ไม่ได้แข่งเขาขับไปคันเดียวอีกคันนึงขับตามหลังมาซึ่งเป็นเอ่อน้องก็เป็นลูกน้องในทีมเขาแหละขับไปด้วยกันนะแต่ว่าคันนั้นสู้บิ๊กไบค์ไม่ได้หรอกมันมันแข่งไว้นะอยู่แล้วนะ แล้วไอ้คันเนี้ยก็ก็บอกว่าหันมายิ้มให้ คือหันมายิ้มให้แล้วเหมือนก็เล่นนะหันมายิ้มให้แล้วก็ปู๊ดไปนะอันนี้ก็ขับขับตามปกติไม่ได้ไม่ได้ปู๊ดตามอะไรเพราะมันมันมันเป็นรถมันคนละรุ่นอยู่แล้ว
รถมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นบิ๊กไบค์เหมือนกันใช่ไหมคะทาง
นะ ใช่ครับ แต่ผมผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่กู้ภัยเขาได้ยินเสียงเอ่ออะไรนะพี่
สองห้าแปดกรุณาขยับรถให้หน่อยค่ะรถออกไม่ได้ค่ะ
พี่สิบล้อเขาอาจจะได้ยินเสียงมันดังเพราะบิ๊กไบค์เสียงมันดัง เขาก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีการเป็นการแข่งขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยผมก็ผมไม่ว่านะ
ประกาศค่ะ รถมิตซูบิชิทะเบียนชกชกไก่สี่สองห้าแปดกรุงเทพมหานครช่วยขยับรถหน่อยค่ะ
นะแต่ว่าอย่างในอย่างน้อยไปดูกล้องวงจรปิดได้ไม่มีแต่ผมไม่ติดใจเขานะไม่ติดใจเพราะผมเข้าใจว่า
ปกติ
รถออกไม่ได้ค่ะ
พี่เขา เขาขับรถเนี่ยมันรถหนักที่สิบล้อเนี่ยแล้วเขาก็ต้องขับช้าอยู่แล้วแต่นี่ลูกเราก็เราเข้าใจว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันขับเร็วนะผมก็ไม่เคยเข้าข้างลูกหรอกไม่ต้องห่วงนะแต่ว่ารู้ว่าขับเร็วนะอาจจะประมาทนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเรื่องการแข่งขอแก้ข่าวเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องการแข่งขันปุ๊บเนี่ยสังคมมองเปลี่ยนเลย
ปกติน้องเป็นคนขับ
ก็จะมองว่าลูกผมเป็นพวกแบบว่าอะไรพวกแว้นกวนเมืองแต่ยิ่งเขาแต่ยิ่งเปล่าแล้วเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวคนหนึ่งทำมาหากิน
ปกติน้องเป็นคนขับรถเร็วไหมคะ
น้องขับรถเร็ว
ขับรถเร็วครับ
อืม
ผมก็ยอมรับว่าขับรถเร็วแต่ว่าไม่ได้มีการแข่งแน่นอน เพราะเขาจะไปหาญาติ
เพราะ เหตุเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่น้องเคยพูดในรายการว่าพี่เอ๋เคยเตือน
เรื่อง
ว่าแบบอยู่ดีเห็นภาพน้องหน้าเต็มไปด้วยเลือดอะไรเงี้ย แล้วผ่านมาสองวันสิ่งที่พี่เอ๋กลัวก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ๋
คือวันนั้นผมผมหยุดงานนะผมหยุดงานแล้วก็อยู่บ้านเมื่อวัน วันพุธ ทีนี้เมียผมอะแฟนผมนะเขาเขาเอ่อ ขวาดถูบ้านความสะอาดบ้านอยู่ตอนทุ่มกว่าฝนมันก็ตกนะผมอยู่หลังบ้านเขาเขาอยู่ดีเขาวางวางที่ดูดฝุ่นเลยเขาดูดฝุ่นผมได้ยินเสียงดูดฝุ่นเขาก็วางแล้วเขาก็วิ่งมาหาผมบอกว่าพ่อเมื่อกี้หันไปที่ด้านประตูเห็นอาร์ม เห็นยังไงเห็นมาเลือดเต็มหน้าเลยเอาแล้วอยู่ไหนเห็นแล้วหายไปแล้วเห็นแป๊บเดียวเองเห็นแป๊บเดียว พ่อโทรหาอาร์มทีโทรหาอาร์มทีเป็นห่วงผมไม่ถูกใจไม่ดีขนลุกมากเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะลูกก็จะต้องไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัดด้วย ผมก็เลยโทรหาลูกลูกรับสายเขายังไม่ตายไม่มีอะไรขึ้น คือผมไม่เข้าใจว่าภาพนั้นคืออะไร
อันนี้เป็นกี่วันคะก่อนเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุวันเดียวคือเออวันพุธแล้วที่เขาตายก็ตายพฤหัสเมื่อวาน แค่วันเดียวเองครับ ผมโทรไปปุ๊บเนี่ยผมโทรไปหาลูกวันที่หลังจากที่เมียเล่าให้ฟังว่าเขาเขาเห็นแวบเดียวหน้าประตูเลือดเต็มหน้าเลย ผมก็เลย โทรไปถามลูกแล้วลูกรับสายผมผมโล่งใจเลยโอ้ยังอยู่ก็บอกว่าอาขับรถเบาลูกนะอันตรายนะเมื่อกี้น้ำอ่ะเขาเห็นเหมือนภาพแบบว่าภาพมันขึ้นมา ภาพมันขึ้นมาหน้าประตูเป็นรูปมึงนะเป็นเป็นเป็นเออหน้ามึงนะแล้วเลือดเต็มหน้านะ อันนี้อาจจะเป็นลางหรือว่าอะไรเพราะไม่รู้ว่าน้ำมึงเนี่ยอาจจะก้มทำงานบ้านแล้วเลือดขึ้นมาแล้วแสงปรับตามไม่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก็ระวังไว้แล้วกันเพราะรู้ลูกก็ขับรถเร็วอยู่แล้วบอกระวังไว้แล้วกันลูกอาจจะดูไม่ค่อยดีระวังหน่อย
มันเหมือนเป็นลางอย่างนี้เหรอพี่
นะ ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าโหดีมากเลยพ่อเมื่อกี้นี่เองเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่พ่อจะโทรมาเนี่ยก่อนที่พ่อจะโทรมาเนี่ยผมเพิ่งสะบัด เขาขับรถเก๋งมาแล้วมันลงน้ำเป็นถังอ่ะมันก็เป๋ไงเขาบอกเพิ่งจะตั้งลำได้พอใจหายยายแป้วเนี่ยเกือบคว่ำทั้งคันพอใจหายปุ๊บเนี่ยพอมันมันตั้งลำได้ผมก็โทรมาบอกมาเตือน ผมก็เลยคิดในแง่ดีเข้าข้างตัวเองว่าโอ้โอเคเคราะห์นี้ผ่านไปแล้ว
จริงๆว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดหลายรอบแล้ว
ไม่ครับมันมีอันนี้แหละครับครั้งเดียวที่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 ผมเห็นอ่าใช่ครับแล้วทีเนี้ยพอผมก็คิดว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วผมไม่มีแล้วเคราะห์มันผ่านไปแล้วได้ไหนได้พอมาเมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งมาตาย
ที่มันเกิดอุบัติเหตุที่
ซึ่งถ้าถามว่าเอ่อ ผมพูดมาเองหรือเปล่าหมายพอลูกตายแล้วบอกว่ามีลางเห็นก่อนเป็นตุเป็นตะ คุณไปดูในไลฟ์สดลูกผมวันพุธได้ ลูกผมพูดเขาไลฟ์รายการผีรายการลุมสิบสามเขาพูดในไลฟ์สดเลยว่า เมื่อกี้พ่อโทรมาเตือนว่าเห็นหน้าหน้ากูพูดนะพูดพูดยากกูครับเห็นหน้ากูคุยกับเพื่อนๆว่าเห็นหน้ากูเลือดเต็มหน้าเลยมันเป็นไลฟ์สดวันพุธ ผมโทรไปเตือนนี่จริงๆแล้ววันพฤหัสเขาตาย
มีมีมีโพสต์หนึ่งที่น้องโพสต์อวยพรวันเกิดพี่เอ๋ แล้วบอกว่ารู้สึกผิดแบบว่าที่ทำให้พ่อกับแม่สร้างเรื่องให้พ่อกับแม่ตลอดแต่พี่เอ๋ก็อภัยให้ต่อไปนี้จะเป็นคนดีให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา นึกถึงโพสต์นั้นคำพูดนั้นของน้องเหมือนการให้สัญญากับคุณพ่ออะไรเงี้ยเราพี่เอ๋
เขา เขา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 มีอะไรใหม่เขาจะบอกผมเหรอ เขาจะบอกว่าลูกผมทำงาน ลูกเพจของเขาเป็นหมื่นๆคน เป็นพยานได้ว่าเขาทำงานเขาสร้างตัวเขามีหวัง เขาทำงานหาสปอนเซอร์จนเขามีบ้านจนเขามีรถ เขาไม่ได้ผมผมไม่ได้ว่าจะมาเข้าข้างลูกว่าลูกเป็นคนดีไม่ใช่อย่างนั้น แต่คุณมันมีหลักฐานให้เห็นว่าลูกผมสร้างด้วยตัวเองจริงๆผมไม่ได้ช่วยเขาเลยบ้านหลังนี้ผมไม่ได้ซื้อให้ลูกเลยไม่มี เงินเขาล้วนๆเขาทำงานเขาเก็บเงินเขาอยากได้บ้านอยากได้รถ แล้วเขาก็หวังว่าเขาจะมีบิ๊กไบค์ที่เขาบอกเขาบอกว่าผมจะทำให้พ่อภูมิใจ ผมจะทำให้พ่อภูมิใจเหมือนพ่อซึ่งพ่อจบแค่ป หก แล้วพ่อยืนด้วยลำแข้งตัวเองจนพ่อมีทุกอย่างผมจะทำให้ได้ แล้วเขาทำได้เขาก็จะมาอวดผมผมก็ดีลูกดีอย่างนี้อย่างนั้น แล้วผมก็รู้สึกว่า อย่างรถผมเนี่ยตอนแรกเขาน้องกู้ภัยมาหลายคันพอรู้ว่าลูกตายก็บอกว่าหลายคันเพราะว่าผมจะเป็นพวกกู้ภัยพวกพวกกันรู้จักกันเยอะน้องกู้ภัยก็จะมาหลายคันจะมาเอาจะมาช่วยกันเอาร่างใส่รถมา ผมเลยบอกว่า รถรถกูอ่ะ บรรทุกรถบรรทุกศพหลายๆศพมาซึ่งไม่รู้จักเลยแล้วก็ช่วยเขาตลอดเขาไม่มีตังค์กูไม่เอาตังค์มาแต่บาทเดียวกูบรรทุกให้ฟรี วันนี้กูจะต้องบรรทุกลูกกูเอง ผมบอก
อืมพี่เอกมัน
อย่างนี้
มันทันด่วนมาก คือ หลังจากนี้ก็ พิธีการเก็บไว้กี่วันอะไรเงี้ยพี่เอก พิธีการประมาณยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือผมบอกว่าประมาณ ที่วางไว้คือสามวัน แต่ว่าอะไรแต่ผมไม่รู้กี่วันเพราะมีหลายๆคนลูกเพจหลายๆคนที่รักเขาอะไรเขาก็จะเป็นแบบ จะมาเป็นเจ้าภาพไปด้วย
ค่ะอย่างเมื่อคืนที่ทำงานด้วยกันได้มีการพูดคุยก่อนแยกกันกับน้องยังไงบ้าง
คุย คุยกันว่าเดี๋ยวจะไปทำไปถ่ายรายการที่พม่าด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวพ่อพาไปแล้วก็ไปเดี๋ยวพ่อจะจะพาไปถ่ายที่สุสานพม่าพ่อติดต่อไปแล้ว ว่าว่ารายการผีไปด้วยกัน
ก็
เออ
พี่เอกบอกบอกน้องยังไงไหมคะแบบท้ายที่สุดแล้วมันปัจจุบันทันด่วนมาก บอกน้อง
ผมไม่บอกไงแค่ผมไปดูศพผมไม่กล้าดูเลยผมไปถึงไปเห็นรถลูกสภาพรถลูกคือมันเหมือนเศษเหล็กอะแล้วก็แบบว่าโดนเผาดำปีเลย ใกล้ๆกับเอ่อใกล้ๆกับใกล้ๆกับมอเตอร์ไซค์มันเป็น เป็นร่างคนที่ผมเห็นว่ามันไหม้เกรียมผมเห็นแต่ผมหันหน้าหนีผมไม่อยากดู แต่ผมก็ไปยืนดูแอบดูตรงที่เขา เขาเอาเอาศพขึ้นรถแล้ว ผมก็ไปยืนดูตรงกระจก แล้วผมก็คิดแบบว่าผมก็คิดว่า มันคิดมาเองว่าตอนที่เขาเกิดผมก็ก็เคยยืนดูเขานอกกระจกอย่างเงี้ยตอนที่เขาเกิดในห้องคลอด ตอนหลังหลังคลอดแล้วจะมีห้องพักเด็กที่เป็นกระจกผมก็ยืนดูอย่างนี้ความรู้สึกผมดีใจมากที่ที่ได้ลูกคนแรก แต่พอวันนี้ผมก็ได้ดูเขานอกกระจกเหมือนกันแต่ความรู้สึกแม่ง โคตรแตกต่าง ก็เลยจะบอกว่า ทุกๆคนนะครับที่ชอบความเร็วทุกคนจะเชื่อฝีมือตัวเองมั่นใจในตัวเอง แต่คุณอย่าลืมว่าบางทีแดดเปรี้ยงๆฝนก็ตกได้ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนความตายไม่เตือน เวลาคุณตายขึ้นมาคนที่อยู่ข้างหลังเขาเขาเศร้าเขาเศร้า
ค่ะก็คือ
ค่ะตอน ใจที่นั่งคุณพ่อนั่งรถมากับลูกที่เคลื่อนรถมา มาที่วัดพี่เอ๋บอกอะไรกับน้องตลอดทาง
ผมไม่ได้บอกอะไรเลยผมแค่บอกว่า มึงเก่ง มึงเก่งลูกพ่อจะส่งมึงพ่อมาส่งมึงเองพ่อมาส่งแล้ว ถ้ามึงไม่อยากไปไหนยังไม่ได้ไปไหนหรือวิญญาณไม่ไปไหนไปอยู่กับพ่อ
อืม ก็ก็
พี่เอกภูมิใจในลูกคนนี้ยังไงบ้างคะ
อืม น้องอาร์ม
อาร์ม
คือเขาดูบุหรี่นะ แล้วเขาก็กินเหล้าบ้างแต่ไม่ใช่ว่าติดเหล้ายำเป ดูบุหรี่แต่ก็ไม่ได้ว่านั่นแบบว่าไม่ไม่ได้ติดยา เขาเคยลองบ้างคืออย่างเช่นเอ่อกัญชาคือแค่ลองกับเพื่อนแล้วก็เขาก็ไม่เอาเพราะก็มีแค่บุหรี่เท่านั้นเองที่เป็นหลักของเขานะครับลูกเพจทุกคนจะรู้ เขาสร้างตัวเขามีหวังเขาสร้างฝันเขาเห็นผมเป็นไอดอลเขาผมจบแค่ป หก แต่ผมมีทุกอย่างทุกวันนี้ เขาสานตามผมทุกอย่างเขาอยากมีบ้านมีรถด้วยตัวเขาเอง จนเขาทำได้เขาทำได้เขาได้บ้านเขาก็มามาบอกผมพ่อผมมีบ้านแล้วนะพอผมมีรถก็ผมมีรถแล้วนะพ่อ ผมจะทำให้พ่อแม่ผมจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
เขาบวชให้พี่เอ๋ยังคะแบบเขาตั้งใจบวชอะไรอย่างเงี้ยให้พี่เอ๋ยังคะ
บวชไปแล้วบวชไปแล้วบวชแล้วครับ ครับ
ค่ะก็ค่ะก็ก็เดี๋ยวเผาสามวันก็เผาเลยไหมคะ
ก็ผมคิดว่าน่าจะเกินสามวันเพราะว่าตอนแรกวางไว้สามวันใช่ไหมทีนี้ผมว่าลูกเพจแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพคนนู้นนี่ขอเป็นเจ้าภาพคนเยอะแยะคิดว่าน่าจะเกินนั้นก็ยังไม่ยังไม่กำหนดที่แน่นอน นะครับผมแต่ว่าอยากจะวอนกับข่าวที่ปล่อยออกไปตอนแรกแล้วหลายท่านฟังแล้ว
พี่เอ๋เชื่อ ว่าแข่งกัน
ถ้าสมมติว่าเป็นการขับรถเร็วแล้วเกิดอุบัติเหตุนั่นคือประมาท เพราะว่าตอนกลางคืนตีสามตีสี่มันไม่มีรถมันคนธรรมดาคนชอบความเร็ว
ค่ะ
ในผมไม่ได้โทษอะไรใครเลยผมไม่ได้โทษใครทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันแล้วเกิดอุบัติเหตุตาย ความหมายหรือว่าการมองมันจะผิดเพี้ยนจากอันเดิมไปเยอะเลย
คือไม่ใช่แบบนั้นจริงๆเนาะพี่เนาะ
ผมก็ขอว่ายังไงก็อย่าเข้าใจผิดคนตาย
อืม
นะเพราะว่าผมก็ผมก็ทุกข์ใจพออยู่แล้วที่ลูกเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็อยาก
อืมค่ะ
อยากให้ฟังผมบ้าง
น้องอาร์มเป็นจเพศด้วยไหมพี่พี่แบบเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ยี่สิบหก
อืม ก็แบบก็สูญเสียนะพี่เนาะครั้งนี้
โอเค